ก็อยากจะกล่าวอวยพรว่าวันปีใหม่ให้กับสมาชิกทุกทุกท่านเลยนะนะท่านเตรียมตัวเพื่อจะพิชิตงานต่อไปและให้ทุกคนเนี่ยนะให้มีรายได้เป็นแสนต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนดังสโลแกนเมื่อสิบปีที่แล้วปัจจุบันนี้เนี่ยมีหลายๆคนที่มีรายได้เกินห้าแสนก็จะถือโอกาสอวยพรว่าคนที่มีรายได้เกินแสนแล้วก็จะได้ให้มีรายได้นะเป็นล้านต่อเดือนโดยที่ไม่ต้องลงทุนนะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะมีความสุขในปีใหม่นี้ แล้วก็ปีแล้วก็ปีต่อๆไปด้วยโดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะแล้วก็สนุกกับการทำงาน เติบโตจากระบบ เอ็ม จี เอ็ม ที่เราสร้างมาเป็นเวลาสิบกว่าปีละนะเพราะฉะนั้นปีใหม่นี้นะขอให้สมาชิกทุกท่านนะนะในนามของศรีกรุงโบรคเกอร์ขอให้พวกท่านนะสมความปรารถนาและไม่มีโรคภัยไข้เจ็บบุกเบิกธุรกิจ เอ็ม จี เอ็ม ต่อไปนะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ